ต้อก็สิจัดใส่กล่องจังซี่เนาะค่ะ จัดใส่กล่องจังซี่แล้วก็สิแบกเข้าไปใน ต้อก็มาถึงร้านเห็ดตรงที่สิมาขายแล้วเนาะค่ะ ร้านเห็ดใกล้บ้านต้อจ้า ต้อก็ค่ะมื้อนี้ค่ะ อุ๊ย เห็ดเผิ้งกำลังงามเลยค่ะ อุ้ย มันเป็นสายมาพี้เลย มันทันได้ใหญ่ มันทันได้ใหญ่ค่ะ อันนี้มันอยู่ใกล้โพนมด มันเลยบ่ดอกใหญ่เนาะค่ะ โพนมันนี่ ทางมดเที่ยว ทางมดเดินมันก็เลยไม่โต เว้าค่อยๆ ดีนะ ซ้ำ อยู่ใกล้เฮือนคนค่ะ เห็ดทัดกำลังออก นั่นค่ะ เห็นเรื่อยๆ ค่ะ เห็นเรื่อยๆ เห็นไปเรื่อยๆ อยู่ค่ะ เก็บไปเก็บมาก็สิได้เต็มถังอยู่ตัวละค่ะ แรกนี่ก็ได้ ยุงยุง คันฝนตกรินเนี่ยต้อมักมากค่ะ พี่น้องค่ะ อากาศมันดี บ่หอบ อากาศเย็นสบายอะ คันแดดออกแล้วคึดยากโลด มันฮ้อน นุ่งเสื้อผ้าสิก็ นุ่งเสื้อผ้าไปก็ฮ้อน แขนยาวก็ฮ้อน ถ้าบ่นุ่งยุงก็กัดเนาะค่ะ ถ้าบ่นุ่งแขนยาวยุงก็กัด เห็นไปเรื่อยๆ อยู่ค่ะ ต้อสิเก็บทางต่ำก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวต้อจั่งสิขึ้นข้างบนค่ะ เหยียบตอไม้ ก้าวขาเหยียบตอไม้ เดินดึกเขาไป ดึกทางเขาพุ้นค่ะ อยู่ทางโขดหินก็มีเด้อค่ะ ทางโขดหิน ไป ปีนเขาขึ้นไปนำต้อค่ะ ปีนเขาขึ้นไปนำต้อเนาะค่ะเนาะ พี่ อึ๊บ ต้อผ่านมาแล้วก็มีกลุ่มหนึ่งอยู่ ต้อสิได้แวะไปเอาอยู่ดอก ต้องแวะมาเอาเพราะว่าดอกใหญ่งาม อึ๊บ เขาก็ยังรอเราอยู่ บ่ได้มาจักเทื่อหม่องเนี่ยค่ะ บ่ได้มาจักเทื่อก็ยังรอต้ออยู่ค่ะ ค่ะ โอ้โอ้ พี่น้องค่ะ โอ้ย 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 ทุกคน ทุกคนค่ะ สิออกป่าแล้วเด้ค่ะ แต่ว่าเจอเห็ดค่ะ สวยงามมากค่ะ อุ้ย มันหลายไปทางพุ้นก็มีค่ะ แม่พี่น้อง มางามแท้ค่ะ เบิ่งนะจ้า ดอกเห็ดใหญ่ โอ้ย งามงามงาม งามคักแท้ค่ะ ปาด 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 ถอย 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 ถอยมา ต่อเต็ง ไม้ถืกมันแตก และแล้วก็เต็มถังค่ะ และแล้วก็ได้เต็มถังแล้วค่ะ เต็มถังแบบสวยงามเลยค่ะ เต็มถังแบบสวยๆเลยค่ะ ยังไม่หมดค่ะ มีอีกค่ะ มีอีก ยังไม่หมด ยังไม่หมดค่ะ โอ้ เขาหม่นขึ้นมาจากธรรมชาติ แล้วก็เอาธรรมชาติกลับคืนให้เขาค่ะ เบิ่งจ้า ต้อเห็นแบบๆอยู่ทางพุ้นหลายอยู่ค่ะ เดี๋ยวต้อพาหม่นไปเนาะค่ะ ต้อเห็นหลายอยู่ หม่นไปทางพุ้นเนาะค่ะ เอาได้บ่ค่ะ มันเน่าบ่ แมงอันทาก แมงทากกินมัน เอาได้อยู่ค่ะ ถ้าได้เน่า คันมาช้ากว่านี้เน่าแท้ ถึงฝนตกเร่งค่ะ วันนี้ตกทุกมื้อเลยค่ะ ค่ะ จุกเอาก่อน โอ้ ต้อก็สิพาย่างขึ้นไปทางพุ้นอีกเนาะค่ะ มันสิมีจุดหนึ่งอยู่ทางเทิงพุ้นอยู่ค่ะ ต้อสิพาย่างขึ้นไป ย่างขึ้นไปข้างพุ้นอีกก่อนเนาะจ้า สงสัยสิไปบ่ถึงง่ายดอกข้างบนนะคะ มันไหลลงมาข้างล่างพี้จ้า เต็มอยู่พี้ค่ะ เต็มเลย แถบหมู่นี้ต้อบ่เคยได้เด้ แต่ว่างวดนี้ต้อได้ ขามื่น ขึ้นเขาข้างบนแล้วค่ะ เพราะว่าสิไปเบิ่งจุดนี้มันสิมีบ่ ธรรมดาจุดนี้ที่มันไหลลงมานี่ค่ะ มันสิหลายนะคะ จุดนี้สิเป็นจุดเอกมัน จุดหัวคิวเนาะค่ะ เขาเอิ้นว่าจุดหัวคิว มีบ่ค่ะ มีเห็นเหลืองๆอยู่ค่ะ มาปีนเขาด้วยกันเด้อพี่น้องเอ้ย เขาบ่ใหญ่ดอกค่ะ แต่ว่าก็เมื่อย มีบ่ บ่หลาย บ่หลายคือสุเทีย โอ้ โผล่ขึ้นมาหลายอยู่ค่ะ โผล่ขึ้นมาหลายอยู่จ้า นึกว่าบ่หลายพะนะ วนเล่งแข้งคือเก่าค่ะ วนเล่งแข้งคือเก่า ทางนี้นำจ้า อย่างสวยเลย นี่ค่ะ อย่างสวย ดอกใหญ่สวยด้วยค่ะ ป๊าด อีแม่ ต้อกันเล่น ต้อกันละเว้าซ้ำไปเลยเนาะค่ะ ออกมาจากไกลบ้านคนแล้วก็ได้ เบิ่งค่ะ ดอกอย่างใหญ่เลยค่ะ อย่างใหญ่เลย เก็บค่ะ เก็บ เก็บ เก็บค่ะ เก็บ ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว มืดแล้ว หยาวค่ะ หยาว ตอนแรกก็เล่นๆ ได้อยู่หรอกค่ะ แต่ตอนนี้บ่ได้แล้ว อุ้ย ถิ่มบ่ถืกถัง คันเฮ็ดคันฟ้าวก็จั่งซี้ล่ะเนาะ <laughs> เอ้ย ต้อเว้าคอยเด้อค่ะ ต้อเว้าคอย ต้อบ่เว้าแฮงค่ะ เพราะว่ามันก็บ่อยู่ใกล้บ้านคนเนาะจ้า ก็เลยเว้าค่อยๆ มันอยู่ไกล ย้านหมาเพิ่นเห่าเนาะค่ะ ย้านเพิ่นปล่อยหมาใส่ อึ๊บ เก็บต่อค่ะ เก็บต่อ <laughs> สามีโทรมาค่ะ ประจำ โทรเรื่อยเนาะค่ะเนาะ มันจั่งบ่ได้อยู่คนเดียวเนาะค่ะ โทรเรื่อย อึ๊บ ทางพุ้นดอกหนึ่ง สั่งมาลี่สายตาต้อแท้ คันสิเหลียงอ้อยห้อยปานเนี่ย โอ้ย ฮอยไผมาเหยียบเนาะ พี้ๆ หม่องหนึ่งค่ะ เพิ่นลี่สายตาเด้ คันสิเหลียงปานทองปานเนี่ย อันสีเหลือง สีเหลืองเห็ดกับสีใบไม้โลนสีเหลืองนี่มันต่างกันเด้ค่ะพี่น้อง สีเหลืองเห็ดอันนี้เหลืองมันสิเป็นคือทองแหม ระยิบระยับค่ะ มันสิอร่ามค่ะ ได้เต็มถังแล้วค่ะ มื้อนี้ค่ะ ต่อก็สิออกป่าเนาะค่ะ บัดนี้เนาะ ได้เต็มถังแล้วค่ะ สวยๆ ด้วยค่ะ กลับบ้านไปนอนหลับแล้วค่ะ บัดนี้เนาะ เสียงดนตรีกำลังมาค่ะ อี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 มา เป่าปี่อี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 มาแม่ค่ะ ดนตรีมาเต็มเลย ทุกวันนี้ก็หน้าร้อนของเฮามีกิจกรรมทำเยอะแยะเนาะค่ะทุกคนค่ะ เก็บเห็ดส่งออกค่ะ <laughs> เขาเรียกว่ากิจกรรมเก็บเห็ดส่งออกเนาะค่ะ เห็ดพวกนี้เพิ่นคนที่มารับอยู่บ้านนะคะ โรงงานที่เพิ่นมารับอยู่บ้านก็คือเพิ่นสิจัดใส่ เพิ่นสิส่งออก เพิ่นสิส่งไปนำตามห้างนะคะ เพิ่นสิเฮ็ดขึ้นห้าง เพิ่นก็สิเอาดอกงามๆ เพิ่นก็สิมีพนักงานของเพิ่นเลือกใส่กล่องเนาะจ้ะ พนักงานของเพิ่นเลือกใส่กล่องแล้วก็เพิ่นก็สิแพ็คส่งห้างนะคะ ส่งห้าง ส่งร้านอาหาร ก็คือคนที่เพิ่นที่มารับเอานำบ้านเนาะค่ะ เพิ่นมีบริษัทโรงงานของเพิ่นเนาะค่ะ ส่วนที่ต่อเอาไปขายโรงงานอีก ที่โรงงานเพิ่นรับนะคะ อันนั้นเพิ่นก็สิส่งไปขายแบบตาม อีหยังก็เขาเรียกว่า คนเอาไปขายตามตลาดนัดมั่ง เอาส่งออกต่างประเทศมั่งอะไรอย่างนี้ค่ะ เพิ่นสิเป็นสาขาใหญ่ส่งออก ไปส่งสต็อกโฮล์มค่ะ เพิ่นสิเอาไปส่งสต็อกโฮล์มอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ มันก็สิมีหลายๆหม่องค่ะ มันก็สิส่งตามห้างคือกัน ตามส่งออกนอกคือกันค่ะ โอ้ สิจาม ต่อเก็บบ่เร็วคือมาดามเด้ มาดามเพิ่นเก็บเร็วๆ ตามที่ต่อเบิ่งเพิ่นน่ะ เพิ่นคล่องกว่าต่อเด้ เห็ดหลายอีหลีค่ะทุกคน เห็ดหลายอีหลี แต่ว่าขากล้องมันตั้งบ่ได้เนาะค่ะ ขากล้องมันตั้งบ่ได้ มันพังคักแล้ว ต่อสิให้เบิ่งสภาพค่ะ แล้วพันอีกค่ะ พังแล้วค่ะ เบิ่งนะคะ ขากล้องต่อ อนาถาค่ะบ่ค่ะ สามอันสี่อันแล้วค่ะ พัง เอ้ย เหลือนิ้วเดียวก็กัดคนยุงแหม ดูค่ะ เห็ดมันหลายอีหลี สมบ่แฟนต่อเพิ่นว่า เธออยู่ไส เห็ดอยู่พี้มันหลาย บ่ดอกใหญ่ดอก แต่ว่ามันหลายคัก เพิ่นว่า เพิ่น อุ้ย เพิ่นเก็บเต็มถังแล้วเพิ่นก็เอาเก็บใส่หมวกเพิ่นนำ ต่อก็เลยว่าทางต่อก็หลายคือกัน เฮาก็สิได้เมียซื่อๆล่ะค่ะ ยุงเล่นงานคักแล้ว โอ้ หาคนเหยียบ อุ้ย หลาย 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 อู้ย จะเป็นม่วน เก็บเห็ดนี่มันม่วนกว่าเฮ็ดงานเด้อทุกคนเอ๋ย เพิ่นถามอ้อว่าเฮ็ดงานบ่วันเสาร์นี่ ว่าบ่ ซะดอกว่า ปฏิเสธงานค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ วันเสาร์สองแลงบ่เฮ็ดงานแหม ต้อนะ ต้อบ่เฮ็ด ต้อไปเก็บเห็ดต้อว่า จริงๆ มันก็บ่ได้หลายทอนั่นเฮ็ดงานดอกจ้า แต่ว่าม่วนนะ มาเก็บเห็ดนะ เพลินนำค่ะ มันเพลินมันม่วนค่ะ พุ้นค่ะ เต็มอยู่พุ้น โอ้ย แล้วสิได้เมียซื่อๆ มันเต็มถัง เต็มถังแล้วกะอันค่ำนำค่ะ มืดแล้วเห็นบ่เนี่ย มันมืดแล้วค่ะ แต่ว่าก็อยู่ติดถนนแล้วค่ะ ติดถนน อึบ โอ้ย มาหลายแท้ โอ้ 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 ที่ต้อมาค่ำมื้อนี้บ่แม่นหยังหรอกจ้ะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดถนน เพิ่นเฮ็ดถนนแล้วรถมันติด หนึ่งรถมันติด สองรถต้อเสียนะคะ รถต้อสตาร์ทบ่ติด ต้อเลยให้แฟนไปรับที่ทำงาน แฟนต้อไปรับที่ทำงานค่ะ ก็เลยเสียเวลาทำมาหากิน รถคันนั้นต้อขี่เข้าป่าประจำ มันเกเรเรื่อยตั๋ว แต่ว่าก็ไคแน่อยู่ดอก เพิ่นเกเรถืกหม่อง เพิ่นไปเกเรอยู่นั่นโรงงานค่ะ ก็เลยจอดไว้หั่นเลย โอ้ย ยุงกัด เทิงยุงเทิงหิ้น เอา ต้องรีบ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  เอา แบตเบิดตัวนี้แหม เบิดอีกแล้ว แบตก็ได้ สมพอมันมืด เห็ดเต็มป่าอยู่ค่ะ เห็ดเต็มป่าอยู่ บ่มีแนวใส่ ต่อให้แฟนมานั่น หาถุงมาว่ามีบ่บุ เบิ่งเนี่ยค่ะ เต็มเลย ทางพี้นำค่ะ ดูค่ะ เห็ดเต็มเลยค่ะ นี่เป็นพืดอยู่พี่น้อง เป็นพืดเลย นำหนทางเต็มอยู่จ้ะ นำทางเป็นเต็ม เต็มมีแต่เห็ดเลย ป๊าด เป็นเส้นเป็นสาย มาทางนี้นำค่ะ โอ้ โอ้ บ่มีแนวใส่
Varsågod.
เอาเฮซิดานดอก ที่รัก
Mm. Så. Så, åh, jag kliar på det. Så. Jag går hem till hämtar du tröja, älskling.
Ja, det är kall eller?
Ja.
และนี่คือเห็ดที่เราจะเอาไปขายวันนี้นะคะพี่น้องจ๋า ต่อเก็บ2วันค่ะ หลังเลิกงานนะคะ ที่เก็บ2วันกับไอ้แฟนค่ะ หลังเลิกงานก็บ่ได้หลายดอกค่ะ แต่ว่า ก็ดีก็บ่ได้เนาะค่ะ ต่อสิเอาไปขายมื้อนี้จ้า เดี๋ยวเอาเห็ดไปขายกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปขายเห็ดกันค่ะ เอาเห็ดขึ้นรถเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ บัดนี้ต้อก็สิออกเดินทางไปร้านค้าใกล้บ้านก่อนเนาะค่ะ บัดนี้จ้า ไปนำกันกับต้อจ้า ไปขายเห็ดค่ะ ไปขายเห็ดนำกันกับต้อจ้า เดินทางไปขายเห็ดค่ะทุกคน สามีบ่อยู่จ้า สามีบ่อยู่ต้องไปขายเห็ดเองเนาะค่ะ จริงๆ มื้อนี้กะ มื้ออื่นกะรอคนที่มาเอาอยู่บ้านได้อยู่ดอกค่ะ แต่ว่าต้อกะย้านเห็ดเน่าก่อนเนาะค่ะ ย้านเห็ดเน่าก่อนก็เลยต้องไปขายก่อนเนาะค่ะ มื้อนี้ มื้อลุนจั่งขาย เอาเก็บไว้ให้เพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดลุนจั่งเอาไว้ถ่ายเพิ่น งวดนี้เฮาเอาไปขายก่อน เพราะว่ามื้อนี้ต้องเอาตากแดดไว้นำค่ะ บ่มีผู้อยู่บ้าน เสร็จแล้วก็เลยจำเป็นต้องเอาไปขายเนาะค่ะ ไปเจอกันที่ร้านเห็ดเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปเจอกันที่นู่นเลยค่ะ ต้อก็มาถึงร้านเห็ดตรงที่สิมาขายแล้วเนาะค่ะ ร้านเห็ดใกล้บ้านต้อจ้า ต้อก็สิเปลี่ยนลังเห็ดของต้อใส่เป็นลังเห็ดของทางร้านเนาะค่ะ ตอนนี้ต้อเฮ็ดอยู่คนเดียว ต้อก็สิค่อยๆ เฮ็ดก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวราคาเห็ดวันนี้ก็คือ 75 โครนนะคะทุกคน ราคาเห็ดวันนี้ต้อสิเบิ่งว่าต้อสิได้จักกิโลค่ะมื้อนี้ค่ะ ต้อก็สิจัดใส่กล่องจั่งซี้เนาะค่ะ จัดใส่กล่องจั่งซี้แล้วก็สิแบกเข้าไปในร้านเลยค่ะ เอาเข้าไปในร้านให้เพิ่นสั่งเลยเนาะค่ะ บัดนี้เนาะค่ะ คนกำลังมาขายหลายแล้วค่ะ ต้อต้องรีบ นี่คือราคา นี่คือเห็ดที่เพิ่นซื้อเนาะค่ะเนี่ย Vi tar emot นี่คือความหมายแบบว่าเพิ่นซื้อค่ะ เห็ดเหลือง 75 เห็ดทัด 100 ค่ะ แต่ว่าเห็ดตัวนี้ Karl Johan 75 ถ้าเป็นเกรด A ค่ะ เป็นเกรด A เป็นเกรด A คือประมาณคืบหนึ่งนี่ค่ะ ข้อมือคืบหนึ่งนี่ 75 แต่ว่าไอ้เกรด 2 นี่ก็คือ 50 ค่ะ นี่ก็คือคล้ายๆ แบบว่า ตัวนี้เกรด A ตัวนี้เกรด 2 เนาะค่ะ ความหมายเพิ่นแบบลักษณะนั้นเนาะจ้า อันนี้คือเห็ดโฟติก้า ก็คือเห็ดที่ต้อให้เบิ่งว่าเห็ดตีนช้างล่ะค่ะ กิโลละ 30 เพิ่นซื้อค่ะ หลายเต็มป่าอยู่ค่ะ เห็ด Svarthumpet Svarthumpet นี่ 150 ค่ะ ราคาลงแล้วเนาะค่ะ 150 นี่คือจำพวกเห็ดที่เพิ่นซื้อเนาะค่ะ แต่เห็ดตัวนี้สิเป็นเห็ดที่กินได้นะคะ เห็ดที่กินได้ค่ะ ที่เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งเนาะจ้า นี่คือร้านขายเห็ด เห็ดตัวนี้ก็หลายหลายค่ะพี่น้อง แต่ว่าต้อก็บ่ทันได้กล้ากินเนาะค่ะ มันสิมีชื่อเห็ด แต่ตัวนี้สิอร่อยจ้ะ ตัวนี้อร่อยมากสำหรับต้อนะจ๊ะ นี่ค่ะ ร้านขายเห็ดที่ต้อมาขายนะคะ ร้านใกล้บ้านค่ะ ไป บัดนี้กลับบ้านกันเนาะค่ะพี่น้อง ขายเห็ดเรียบร้อยแล้วค่ะ ขายได้ 31 กิโลนะคะ วันนี้ค่ะ เฉลี่ยดูเอาเด้อค่ะพี่น้อง 31 กิโล กิโลละ 75 โครนค่ะ